Ok> Jung ี่น้องไปยากนำเงินหลานเงินแสนมาขายขขาวดีแม่เขึ้นมาหนึ่งล่างหาแสนหกสิบสี่อ้าวมึงจะจับเงินหลานจะตก้งใหญ่แรงกันต่อได้เออยังเหลืออยู่เหลืออยู่อะแจริวิธีสบายดียามเมื่อเสาร์พี่น้องสบายดีทุกคนสวัสดีจ้าเมื่อนี้เนาะเราสิพาพี่น้องไปขายเขาเมื่อนั้นอะขายอยู่เล้วเมื่อนี้สิไปขายอยู่ผู้แหละพี่น้องอยู่ห้องสีวันก็จะรับสื่อเขาู มาเบิ่งราคาเขาอยูุ่บานสาลัดนะพี่น้องคือแบบว่าช่วงนี้ก็สิเป็นไก่ห่อนย่ามเกี่ยวเขาแล้วนะเขาเก่าเขาคลายออกเขาใหม่เขาเอาไว้กินนะพี่น้องอันเด้กจี๊แอบก็เลือกกินมีคุมค่ายเลยขายเขาชอเลือเลยเรียกว่าเหม็นปอพี่เหมี่นแล้วสิขายเขาบนต้องไปทำเลยแม่เจ้าก็สิ้ขายบกเขาแม่แม่ขายทักสอสซ้ำกันเด้ไปเบิ่งเขาเขาบอกก้อนก้อน เขายังเดือจะจอบวะเนี่ยเออกินแปดจอบเพิ่งกินสองขว่มียเนาะผู้กากระตายทางเมนืด้ยคือเก็แบแพิจินแปดเพิ่งครึ่งยจากสิใครวันนี้นี่ปลาอยู่มุมหาจเปินจงยกินอยา้นมันนั่นลเกี่ยวเขาบนต๊ะเขาจะมันซุกแล้วเนาะมันคือดังบ ถอยกันหย่าวนให้กันลังเราเองสั้งกะซี่ห้องไม่เป็นามันรู้อเคสี่สอบเล่ป้ามันหนักหัือเนาะคนไทยจะหย่อลงอาตุ้นบวชคลายบอเข่าวนะเช้าเอาไปคายให้ดอก ขายเขาเขี้ยก็ได้นะเขาอยู่บ่ทันได้เกี่ยวเราอะแม่สอรนะ้อยนาสิลูกคลายน้องเพิ่นเขาคนบไปคลายปีนี้บุรีเพิ่นขายเขาเราอยู่หลายคนเรอยู่หลายคนแล้วละเ <laughs> บิดแล้วทุกคนแก้วเขาเราห้องบันนี้บันยะไปขายใส่บันยะ อยู่บ้านคำน่ะเอออืมคายอเข้าเรามาเบิ่์นเก่าจะคของเลือรลายสิแม่แม่บ้างเลขสิบสามสอบผูสอบกากระต่ายแม่ว่า เงาห่างหยัดหลดห่อะไรได้ก็เยัดหลดท้ายเขาฮักพี่น้องเขาห้างหนเบิ่งเรือจกสอบวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเ็สิบสองประมาณสิบสองสบสามสอบเนาะแม่บอกแม่สิบสามวายเอียงไปนั่งที่โทรศัพท์ประมาณสิบสามสอบทุกคนแต่เก้านะเขามันเรือจักสอบแ่แต่ละปีห้องขายนํกระดักไปกัน จะละปีกัได้ขายเพื่อ,อปีนี้ได้ขายหลายกับปีน,น,นไกปีน,นไนนาก่หรือเปล่ายดือดขายนาะเนื้ปีนี้ไดือขายลายผักไก่กับลูกไส้เห็ดนำน่องไผ่เนาะมาเนาะน่องไพี่น้องละกันแม่จะเอาไปขายแล้วสองแมววันนี้สักกว่าจะเอาไปหาหาเงินไปบ่ได้แลกหลายลถใช้ฮักเขาเรือลายเขาเป็นลาย,ลยอะไรคนนี่ยอยากลดใช้ฮักพี่น้องเอาไปขายลายนะลูกไายประยุ่เมือนี้วกับคนขับรถบรกกอบไปสิบเมตรประกอนหนาแล้วสิเป็นปลาแล้วอันนี้ไม่ได้เขา เหน,นียวมดเลยนะทุกคนเอ่อรหลดโดยสารขึนมาเอาเขาเลยแสดงว่าเ้าต้องมีค่ะน้ำมันของโชเฟอร์ครับรหลดเลยพี่น้องบนนี้นะแม่บอกลัดรถติดจุดโชเฟอร์ี๋ยอนะมมันออกดิวมาเลยดิโหลดสี่หยักมันแย้มันออก ตยอปหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ขาพนีซิปสอบมือนี่นะะหา่ากระาเป็นซิปแ,แล้วแล้วบจ็บโหดแม่มันจะบวครัไหม ไนังจัลยลีงคโอเค้าไปกากันบรรยากาศทางข้าราลมันจะหอดอยู่ทุกคนอย่างังปกปกอ็กหนอยดีใจขนาดมันือดังบ่ไม่ดังมึงเขาเหยียบ เป็นยังมามันคนก็บุจะของจะมันอยากตกรถจะมันอ,อ,อยากอูเออมันอยากขี่รถแกเชียมันปกปกอยู่มันหนักเขาเลยหนักสลับเลยหนักอีแม่กผมหูมัน <c oughs> ดังเลยจะขึ้นนะขางเบาเป็นยังบามีรถเ่ากรเออใครไ,ไม่ใช่กว่าห้านังสูงเนี่ยคนจะสอบตัวนี้เลย <c oughs> บรรยากาศเมื่อน้นมาไปส่งนะสาวนะทางเพื่อนเปื่อนมือนี่นนะนาาวนะันน,น,น,นะน,นี้พี่น้องแห้งหมดแล้วดิมีแต่ขีพ้พุนบันนี่นะบานเท่าไหร่ย้ำยำพุนกับเป็นขี้ตมขันยำแหล่งกับเป็นขี้พุนพอท,ทางมันดินแดงเดยพี่น้องเป็นทางเขาบ้านเกษสรแบบนี้เนาะบันลเลาะพี่น้องกูได้อยากนับเงินแจกเงินหลานเห็นมาค้ายเขาต้นอีแม่มืนนอนีอ่นะกูหัวใจได้จากหลานเนาะหนาสื่นตาบานแล้ว สมบอกเป็นสั่งลีพี่นองเองมงแน่กัดขึ้นแ่บเอียงอันนี้นะะกะแกรถว่าต้องอยานรถเท่ว่ายานมุ่นดอกสร้างเตรียมกระแก่ไฟต่างรลายบันนี่จักรันแก่เอียงของของครั้งแต่ว่างีนีนองตุับตุบ กินแรวจักูด้วิมเอากนงี่ระยัดงีขายเท่าไก่แหะเขากันก่ดอกพี่น้องยักรถไปบ่หมดจังอันบีแตกแล้วอะนั่นนี่ไมงีอย่างหมดลแล้วขี่ตัวหมดแล้ว

วิดแล้วพี่น้องวิีทางบาดเท่าแล้วนะอันเส้นทางตอนนี้นะ่ยมันเป็นทางหลักมันจะเลยแบบคลุคลิกนะคุกคุกคิกอย่างาอื่นนะก็เออลอนลทุกคนหล่นนำลรกจนเมื่อยลำยาดหลุดมาหอดมันดังปกก็กที่แถ้เป็นน้ำทางบานเท่านะทางบานเท่ามันเป็นคุม มันแหลมตามทางตรงกับวดังได้ลรอเขาเจาะตาเขาใหญ่ปไอ้เบิ้งจิโร่เขาว่างัวยใหญ่ดิพี่น้องไปเห็นงวยใหญ่น้ำมอเตอรลุ่มยเหี้ยโม่เบิ้งแน่งวัดคือตใหญ่ใช่ไหม เยเห็นงัวตัวใหญ่เฮ้ยจะไหลเรื่งมาหน่อยเบิ่งงัวอุ้ยคือตัวใหญ่แต่ทุกคนปาดมันสิบะโซนบ่ก็คือตัวใหญ่แต่ลูก เบอรสลัดกับมัวเอ้ยมันมัวยังไปถ่ายเห็นเนาะก็ไม่ได้เถี่ยวกันมันกับโตไงหนึ่งไงทั้งสูงกระสีแจ้งดังจังหน่อยพี่น้องค้องชี้ก็จาขับสื่อเขาบนหนึ่งอันมีหลายบ่อนแต่ว่าบ่อนนี้มันไก่กัวหมูเลยทั้งม้าทั้งคนเลยเหมือนนี้หมอนไม่หลุดมันหมอนล้ำติดยากบ่ ลหมดแล้วไหขอเก่าโลเทไรบอกฮะเอาบูหูราคาบอกเอาไปถามราคาเขาก่อนพี่น <y trainings> ้องเขาผู้ห hmm. ูราคาแต่บอกูหูราคาแล้วก็บมอคายเออผู้หูราคาจะไปยังไงราขาเลย โลเทอะไรบอกเขาเขาเก่าเขาเก่าหกพันแปดเออมันลงอย่6 8. ง0 0เงินบาทเท่าไรบอกเซ็ดบาทอออเออตอนนั้นมาท้ายนะ่ะเจท่นหาเจ๊ท่านหารอยเออซอมหนึงเดี่ส 1, 40, 40, 40ิบโล่เนาะ อันไนี้เป็นห้องซีเขาเจ้าอันทับสื่อเขานนี้เป็นห้องซีเขาพแต่ลบะบหัวเขาซาน,นโลเทไรเนาะไม่เลยถอดได้ยู่อ่อันนี้กะได้สิบเก้าโลเนาะอันนี้โลเทไรนี่นะไว้หโลเทไรนี่โลโมีเงินเขาซานโลเทไรบอ่อยเด๋วโลชิมหาพัน พี่แม่เราอยากได้กระสอบเอาเงินกันทุกคนเฮ้ห่อนยังแม่แบ่งเขาหน่อยเด้อยังเข่าหน่งไปด้วนไหมใช่โอ้ยสิเจทำยังไว้แล้วจะได้ข้าวใหม่มาด้วยนะ เออกานเขาใหม่ลายแล้วเขามานลงแล้วเขาผู้เชี่ยวามันยังสองสกิทล้างน้ผมนไม่ได้กินเขาไม่ยอมเอาไต่จะลยจะเล่ข้ายคอจะฮกจะจอบฮกฮกกันฮกจอบมาแล้วอแบเข้อไปนที่คุณาคุณักนอนหกทองแห่ก่อนาหา่นี่มันจะตึงออะไรจเทิรน เป็นบัเป็นพี่น้องเมียสิได้จักหลักเราจะจดใจจ่อยเพ้มาง่ายหาแสนสิบส้าวันจะจับเงินหลักจะถ่ายก็ไม่เร็วแต่อะไรไม่ได้ว่าคนราหัวหลัก0 0แทนอันนี้มันกินแปลก๊อตีเอเอาเอาดิ เล่นบอลตัวยงบอลตัวยังเต้นเอาบอลเต้นนะคนนึาันหละสามเซนสามสเก่าแล้วสาวไดลไลก็เข้าบอลเ้ลสับกันหลัสามห้องคหาสองเจ้าฮกเอาเข้าฮกสองพี่เมย์ไปขอบใจหลายๆขอบใจลายได้ไหมเดะแต่งเงินวัดจังเมื่อแล้วะสอนหุ่นเราืงงามแพง คนมืออ่ะและมาขุดนะฮะเอามามาหน่งมเร็วมาเร็วมาข้เเาไทยเพกันยังมไปตะหยาดามาอะไรไม่ะเอาดีๆยโอ้ยจเอาเด้ก็ไหลมาจะหลุดไปแล้วทุกคนโอ้ยแมก็เหี่ยมลกก็เยี่ยมแรเงินเลย กำลังใจของชาวนาพี่นนอกกันได้คายเขาได้เงินแล้วก็ดีใจได้เขาค่ะลายยังบอดีใจทอาได้คายเขา,ขาขต้องชี้ฟ้าเข้าไปตลาดแล้วได้บัดนี้นี่ออกทางไงแล้วนี้แต่บ้านหลัดมาทางไงเดี๋บประมาณ3ามกิโลเมตรพี่นนอกทางไงห,หรือว่าทางยางเลยแ้วก็เข้าตลาดแ้วก็เมื่อบนอันนี้ก็จะเข้าตลาดต้กัข้านึางฮะ แม่เข้าหัเข้าหแล้วว่าเจงกะตรง่างไม่อหนังมันนีองไอ้หนงหลไทยอย่ไหนไปลงไปซื้อยังไม่ซื้อยังก่อนมือนี้นะไปเว้นม่ซื้อยังซื้อกอกซื้อตอกบ่ซื้อกลอกซื้อกอขายเขาซื้อตอกซื้อกสอบเอาไว้ใส่เขา อีแม่ก็ซื้อกันหมดแม่เออกะซอบใต่เขาสอบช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 รบชอบนอบชอาชอบชอบาอบชอบไทยนะขนาดละซ้าบชอบชอบชดรชอบหอบชอบแม่ชอบชอ โบรู้บอลาแต่ว่าได้เขามาขายนี่ก็รู้สุดแล้วพี่น้องเอ้ยขี่รถไทยมารถใหญ่นะขี่มาบบได้มันมีคนขับเขาขับรถโบเป็นแต่ขับรถจักเป็นอยู่รถไทยขับโบเป็นรถใหญ่แห่งแล้วอ่ะไปรอตลาดบันข้าวปลาไปใจตลาดคนไหนอยากได้หมาอยากได้หมาใช่ไหมอยากได้หมามันก็เห็นไว้แท้เห็นแล้วใช้มือพ่อกับแม่ยข้ามเชือกเชื่อกไปเออเอาเงินแสนหนึ่งโบพ่อดอก ตัวไดบอสองตัวละสองร้อยบาทออพกนี้เลยเงินออกบ่หอต่อยัง่หอเถอะี้มันจะไล่เลิศไปเลยมันก็คากัตัวน้ำนมตัวน้ำนมอ่ารเวณนี้น้อยๆนะมันขี้บ่ได้แม่เอาเราจะเอาี้สองร้อยบาทเขาคายเป็นเงินบาทมาสิมื่นนี่ี้ออมาจะแน่นมอย่าไปแล็ดมันอคือีีเียนไปบันนี้เลียนไปเอาด้วย อย่าไปหอดถนนใหญ่ได้ไหมยนปนะเอาบ้าเอาบาแม่ขายเขาจนลูกได้รถขั้นหนึ่งอันนี้มันหมักอยู่บ่มันหมักเยอะมักสี่ไหนอันนั้มันขี้บนได้ลูกมันไปบนได้น้อยอ่ะตัวนี้เนามันนะั้งสามตัวนี้เนาะมันนั้นมันไปบนไ้นนแม่ว่ามันมันเป็นตแพงขนาดฮะ อันนี้นวยละสิบบาทว่ะอันนี้ก็1สบาทมือนกันอันนี66 66, ้ก็1สบาทขายเป็นเงินบาทกนายมาเงินบาทนกบหพันหกพันหกพันบางเขาไดเงินกีบเงินกีบทไเงินกีบนะลาหกสิบหกเนอะชั่วนาหาหนหกพันหกสิบหกพันเ้าิเอาจักหน่อยหสิบหน่อย หน่สิบาทมด้ยคุณ่สิบบาทชั้นืิก็พอดสี่ร้อยเนาะแม่บาทนี่แม่เราเปเงินบาทมาสิสองเซนหกสิบสี่ทามคายเขาซื้อกาซออันนี้มันขล้ายเขาซื้อรถข้าวแม่คนแอมเดียวไเล็บ มันกระเล็บมันนะฮักกว่าลดมานะเล็บบุนะแม่สื่อแล้วฝากไว้หนึ่เออคือจะนับมอ้ะนัอจะนับก็ได้ปาติเอาสื่อจับจีนอ่ะตัวแดงแดงนะตัวแดงแดงนี่ยชีพันทบันดีใจไปเอาไปไหว้ันนีได้หลดลายท่นเลยได้กระสอบสหรับขายกร้สอหลดก่เท่านดน้อกินจ ขาเจ้าคายยังวนยังดอ้ยยังอน้อยังบอกเขาปุ่นบอกอันน้ำหวานเผื่อกินพได้ขนมหวานนนอมโบเป็นยนยังเขาก็เรียกว่าขนมทอดไอแม่ละบอแม่ห้ามในสุดถ่าย่าออแม่ก็ชื่อน่าือีชไมหื่อแม่ชื่ออยู่อีแม่ห้าลน้ำเจ้าะนะ อรันถั่วดำนั่นจังแสบเออขันเจาบัวไอ้จีนองเขาก็ะไรเกิอบมูนี่นะขายเขาเชี่ยวเกิอบมันจะยั้ได็ตะฮึงเลยขักแห้งพื้นแค่ะื้อไงขาดใส่เปันบัวใหญ่บัวสองบัวใหญ่เด้อ ยากได้ส no no, no no ีแดงหรอวมีส hmm. mm ีแดงเราบอกมีแต like, ่สืนเล็กน้อยกูลดแปดสิบหาพประมาณ1 0อยกว่าบาทรอยคะนลดกูสามรอยะแลต่0อยสบบอยามสิบสี่สิบบาทแล้วเนาะแปดสิบที่ซื้อปรไแตบ่ ซื้อิดาไดไ่ยาอมวะิดเดวสาเบรดเลเบิดครื่องหลาเบิดหาเซนแล้วพี่น้องเบิดหาเซนอีฟนาเใจตั้งต่อเมืนี่อีแม่เมาแหงพี่น้องเอ้ยเอาว่าทุกอย่างเลยสลัดจดย้อมไปตลาดกซแฟเลเลาะนั่งตเดียวหนึ่งแต่ว่ามากกัอีแม่เนี่เป็นการเลาะตลาดที่ว่าปาตี โดนแล้รก็สื่อหลายอย่างพวจมเรามาคลายเขาแหละขึ้นมาเงินค้ายเขานั่นก็ชีวิตลวละวะคบันทั้งบ้าบ้นจนในนอนกินอาากรทุกคนเตรต็มกระตาเตรียอยาเต็มหมหเดี๋ยวมาท้าบุงอีแอนะว่าเราเบิดเกิเทนาไรปุน ปุงเงินเลือทักเดยเลือมาตามแสนอย่เลืองเินด๋อยังเรืออยู่เลืออยู 1, no, sure ่อ่ะแนันที่สีแสนราหเือมนอเืออยู่ประมาณหาแสนใครยู่ะยังเหเืออยู่เลือปมันขายเขาได้ลาดหาแสนอีแม่ซื้อเบอร์รหนึ่งมันนี่ละแล้วเศ้าได้ก้าดเบอรักเี๋ ปัญหาเสนสื่อในหลายมึงได้พี่น้องคล้องสื่อนะมึงนี่นะกะนี่เขาไมาอยู่นั่นหนีไหมคะไม่น่งเขาไมอยู่นั่นหนีเมื่อกระชิ้ค้ายออกกระสอบแต่หาซิปกระสอบแมวกอดนะเทาอีแม่ได้จักสอบแม่สี่ซิปเปิดสี่ร้อยก็ได้นะหาซิปนั่น สี the sea, on the roots, the so ่ร้อยต้นน้ถือกลัวแต่ว่าตัวนี้ชแพงกลัวตัวนี้มันมากลัวปะเมื่อวันนี้ฮะยังก็แวะมันเลอะลายเต็มตุ้งไม่แต่ใพัดกีบพี่แมวมาเลื้ยลายเต็มตุ้งไม่แต่ใพัดกีบกายเขาคือคุ้ค่าไงปัญหาระวังรถปัญามันเหลี่ยวเนี่ย บอเป็นยังดอกมันบอมาดอกโอ้คุณซื้อกล่องวันนี้เรียนกูมูนา่ะยืนกิ่รถไทยเมื่อแล้วทุกคนเบิดเงินลายพ่ายาเติมน้ำมันบอแม่จะเอาเงินค่าน้ำมันลดให้เขาหรือบอระเบ้อเมื่อจนได้พี่น้องมากับมานัตลาดันวันนี้ก็ชิวเบิร์ดเงินลายกับมามานั่งหนึ่งเป็ ได้ยังจะบักกำจัดไหอ้ไก่ซีวอตบ้านแล้วพี่น้องเบิ้งแน่จะากขายเบิ้งผู้คนมากรถแห้งอ่ะโอมงหวเลยกระทื้รถกระทืองัวป่ากระหัวควันทีชุดท้านน้ำน่ะนะน้ำก็แม่นปลาโบมีไปก้อนบงส์เลยกะ ก็มนลมก็หลับยืนอยากแทนหอดเงินแล้วทุกคนเสรไปอ่ะเบเบ็ดยับยับมามาหน่อยมาหลับเนี่มาเอาผ้าปากไปแล้วตุกมาอานมักเนาะนี่แหะที่เราไทยนะเราเปิดประตูให้น้อง เอาบริการให้รับโอ้บริการเลยเมื่อละทิบน้องนั่นนี่มาเทียนน้อยๆมาละแม่มาตลาดดุเมื่อวันนี้ขอบครุณจุ่ิ่นของกินมัอนี่กับพี่น้องปลาตองกินหงือกเดี๋ยวกันแม่พักแม่บ่มีนะพี่น้องเห็นบอกมาปลูกจังบ่ไดิสอกินบันนี้เบิดฝนเป็นนาว น้ำหวานปุ่นเหมาะสมก็มีสลัดได้กเกือบปูหนึ่งบรรยากาศบัวดดลูลาอลังการอยังมากไม้นะพี่น้องแต่ว่าเต็มไปด้วยความสุขเนาะก็คือว่าเราได้อยู่กับญาติพี่น้องแล้วก็ครอบครัวแล้วก็บ้านเกิดเทานะพี่น้องมม่ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะก็คืออย่างบรรยากาศที่พี่น้องเห็นมือน,นี้แหละแต่ก็ดีใจได้ <laughs> อีเมลไปกกลเขา,ขาแล้วได้เงินไกลเขา,ขาแล้วเป็นสิ่งอะไรอยู่แล้วเห็นแบบมันเ็ศที้เขาคิดอ,อ่า ตอนที่หลัดเป็นเด็กหน่อยก็แบบนี้แหละบรรยากาศแบบนี้เลย,ย,บบบเลยโอ้ยสำหรับคลิปนี้กาขอตัวไปกันเด้อพี่น้องขอบคุณเข้าใจหล,ลายๆปีห้เก็ียติดตามครับสมพอกันมาคิดคาไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปลายเขาอย่งได็เขาเมนต์มาว่าสู้กันฟังได้เนาะบ้านพี่น้องไปแต่งไดเขานำจำปาปีนีสมบูรณ์อยู่บ่พี่น้องอุดมสมบูรณ์อยู่บ่ไปแล้วบ๊ายบาย